สวัสดีค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางไปจันทบุรีนะคะ เมื่อวานพ่อไปราชการที่จันทร์แต่เอาของไปไม่ครบนะคะ วันนี้ก็เลยจะเอาของไปให้พ่อ แต่เดี๋ยวจะไปแวะกินยำน็อตโตก่อนค่ะ มากับหลานน้อยค่ะ เห็นเมฆตรงนั้นไหมคะ เขายายดาใช่ไหมเจ๊ เขายายดาค่ะ เหมือนฝนน่าจะตกนะคะ เพราะว่ามืดมาก มาแวะปั๊มตรงตะพงนะคะ ฝนตกหนักมาก แวะมาซื้อซาลาเปาเหล่ากงให้แม่นะคะ แล้วก็มาเข้าห้องน้ำด้วย
ตัวก็มีนะพี่
สรุปไม่ได้กินจ้า คนเยอะมาก เดี๋ยวไปกินข้าวที่จันทร์กับแม่ดีกว่า เดี๋ยวค่อยมากินวันหลังค่ะ เดี๋ยวต้องมาค้างแถวๆนี้ละมั้งเนี่ย แล้วตอนเช้าก็รีบมาแต่เช้าตั้งแต่ร้านเปิดเลย จะได้ไม่ต้องคิวเยอะ